ภิกษุทั้งหลาย สงสารนี้ กำหนดที่สุดเบื้องต้นเบื้องปลายไม่ได้ เมื่อเหล่าสัตว์ผู้มีอวิชชาเป็นเครื่องกั้น มีตัณหาเป็นเครื่องผูก ท่องเที่ยวไปมาอยู่ ที่สุดเบื้องต้นย่อมไม่ปรากฏ ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว เวปุลละบรรพตนี้มีชื่อว่า ปาจีนวังสะ สมัยนั้นแล หมู่มนุษย์มีชื่อว่า ติวรา หมู่มนุษย์ชื่อติวรา มีอายุประมาณ 40,000 ปี หมู่มนุษย์ชื่อติวรา ขึ้นปาจีนวังสะบรรพต เป็นเวลา4 วัน ลงก็เป็นเวลา4 วัน สมัยพระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่า กกุสันทะ เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากกุสันทะ มีพระสาวกคู่หนึ่งเป็นคู่เลิศเป็นคู่เจริญชื่อว่า วิทูระและสัญชีวะ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงดูเถิด ชื่อแห่งภูเขานี้นั่นแล อันตรธานไปแล้ว มนุษย์เหล่านั้นกระทำกาละไปแล้ว และพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นก็ปรินิพพานแล้ว สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว เวปุลละบรรพตนี้ มีชื่อว่า วงกฏ สมัยนั้นแล หมู่มนุษย์มีชื่อว่าโรหิตัสสะ หมู่มนุษย์ชื่อโรหิตัสสะ มีอายุประมาณ 30,000 ปี มนุษย์ชื่อโรหิตัสสะ ขึ้นวงกฏบรรพตเป็นเวลา3 วัน ลงก็เป็นเวลา3 วัน สมัยนั้น พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่า โกนาคมนะ เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่าโกนาคมนะ มีสาวกคู่หนึ่งเป็นคู่เลิศเป็นคู่เจริญ ชื่อว่า พิยโยสะและอุตตระ ภิกษุทั้งหลาย พวกเธอจงดูเถิด ชื่อแห่งภูเขานี้นั่นแล อันตรธานไปแล้ว มนุษย์เหล่านั้นกระทำกาละไปแล้ว และพระผู้มีพระภาคองค์นั้น ก็ปรินิพพานแล้ว สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ ภิกษุทั้งหลายด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย เรื่องเคยมีมาแล้ว เวปุลละบรรพตนี้มีชื่อว่าสุปัสสะ สมัยนั้นแลหมู่มนุษย์มีชื่อว่าสุปปิยา หมู่มนุษย์ชื่อสุปปิยา มีอายุประมาณ 20,000 ปี หมู่มนุษย์ชื่อสุปปิยา ขึ้นสู่ปัสสะบรรพตเป็นเวลา2 วัน ลงก็เป็นเวลา2 วัน สมัยนั้น พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากัสสปะ เสด็จอุบัติขึ้นในโลก พระผู้มีพระภาค อรหันตสัมมาสัมพุทธะพระนามว่ากัสสปะ มีพระสาวกคู่หนึ่งเป็นคู่เลิศเป็นคู่เจริญ ชื่อว่าติสสะ และภาละทวาชะ ภิกษุทั้งหลายพวกเธอจงดูเถิด ชื่อแห่งภูเขานี้นั่นแล อันตรธานไปแล้ว มนุษย์เหล่านั้นกระทำกาละไปแล้ว และพระผู้มีพระภาคพระองค์นั้นก็ปรินิพพานแล้ว สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้วเพื่อจะหลุดพ้น ดังนี้ ภิกษุทั้งหลาย ก็บัดนี้แล ภูเขาเวปุลละนี้ มีชื่อเวปุลละทีเดียว ก็บัดนี้ หมู่มนุษย์เหล่านี้มีชื่อว่ามาคทะ หมู่มนุษย์ชื่อมาคทะ มีอายุเพียงน้อยนิด ผู้ใดมีชีวิตอยู่นาน ผู้นั้นมีอายุเพียง100 ปี น้อยกว่าก็มี เกินกว่าก็มี หมู่มนุษย์ชื่อมาคทะ ขึ้นเวปุลละบรรพตเพียงครู่เดียว ลงก็เพียงครู่เดียว และบัดนี้ พระอรหันตสัมมาสัมพุทธพระองค์นี้ เสด็จอุบัติขึ้นแล้วในโลก ก็เราแล มีสาวกคู่หนึ่ง เป็นคู่เลิศ เป็นคู่เจริญ ชื่อว่า สารีบุตรและโมคคัลลานะ ภิกษุทั้งหลาย ชื่อแห่งบรรพตนี้ จักอันตรธาน หมู่มนุษย์เหล่านี้จักทำกาละ และเราก็จักปรินิพพาน ภิกษุทั้งหลาย สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงอย่างนี้ สังขารทั้งหลายไม่ยั่งยืนอย่างนี้ สังขารทั้งหลายเป็นสิ่งที่หวังอะไรไม่ได้อย่างนี้ ภิกษุทั้งหลาย ด้วยเหตุเพียงเท่านี้ก็พอแล้วเพื่อจะเบื่อหน่ายในสังขารทั้งปวง พอแล้วเพื่อจะคลายกำหนัด พอแล้ว เพื่อจะหลุดพ้น ดังนี้ ปาจินวังสะบรรพตของหมู่มนุษย์ชื่อติวรา วงกฏบรรพตของหมู่มนุษย์ชื่อโรหิตัสสะ สุปสะบรรพตของหมู่มนุษย์ชื่อสุปปิยา และเวปุละบรรพตของหมู่มนุษย์ชื่อมาคทะ สังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ มีอันเกิดขึ้นและเสื่อมไปเป็นธรรมดา ครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป ความสงบรำงับซึ่งสังขารทั้งปวงได้เป็นสุข ดังนี้